จริงครับมาในชุดเสื้อขาวเกงขาวนะครับ วัดทองสำริดวันนี้มาในชุดดำนะครับ ติดส้มนะครับ เอาครับการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้กองเชียร์ของวัดทองสำริด ขนกองส่งเสียงเชียร์แล้วแทงลูกนี้เหลี่ยมนี้ครับ นี่ครับยังดักไว้ได้ ทองสำริดครับให้ออกมาที่หมายเลข8ครับณัฐพร ณัฐกรครับกฤติน นี่ครับแล้วพลิกมาโอ้โหจะจ่ายช่องนี้ดักไว้ได้ แล้วดูครับบีบไล่สูงครับจะจ่ายติดตรงนี้ นี่ครับโดนเตะลูกนี้ได้ฟาวล์ครับสำหรับเทพศิรินทร์ครับ จ่ายข้างบนขึ้นมาครับจิ้ม เอาแล้วตัดได้ตรงนี้ครับสรวิทย์เปลี่ยนแกนไปทางขวาไม่ข้ามครับยังติดหัว แล้วลุยมาเอาหูลูกนี้ต้องโดนตัดฟาวล์แล้วครับ แล้วกรรมการล้วงกระเป๋ารับใบเหลืองไปเลยครับ หมายเลข5ครับ ธราทิพย์แล้วพยายามแหวกไป2เจอซ้อน เอาครับชนาทิพย์อ่อนยิ่ง ขนานเส้นลูกนี้ไซส์โป้งออกหรือเปล่าครับไม่ออกแต่ว่าโดนบังแล้วก็น่าจะไปทำฟาวล์แล้วครับ ตัดได้ครับตรงกลาง เปลี่ยนแกนมาทางเอาแล้วได้ด้วยครับเอาจังหวะนี้โอ้โหชินวัตรมาแต่ว่าเลี้ยงไปเข้าทางของผู้เล่นแนวรับของวัดทองสำริดครับ เอาแล้วตรงนี้ตัดได้ครับสรวิทย์ชัยภักดีแล้วพาขึ้นมาเองครับนี่กัปตันทีมแบ็กซ้ายของเทพศิรินทร์รูปร่างสูงใหญ่ พยายามจะเข้าเองครับแล้วจ่ายช่องนี้โอ้โหโยกหลอกสวยเอาแล้วครับล้นมาแปะคืน ดูครับดึงกลับแล้วยกมาตรงนี้โอ้โหไม่ได้ครับแต่ว่ายังชิงเล่น แล้วเปิดโค้งด้วยซ้ายเข้ามาเสาสองเอาแล้ววิ่งมาสดโอ้โหลูกนี้ดูครับเซตบอลขึ้นมาแล้วเทพศิรินทร์ยังพัวพันครับเนี่ยไม่ยอมครับได้แย่งบอลมาได้ครับตุลยพัฒน์ พาหนีออกมาแล้วโดนโอ้โหตรงนี้ไม่ฟาวตัดบอลได้ครับ กิติจิ้มออกขวามา แล้วตรงนี้พยายามโอ้โหเอาครับเอาแล้วหลุดมาเสาแรกแล้วหักไปโอ้โหนี่ครับติดกองหลังของเทพศิรินทร์ครับสองคนมาบล็อกลูกนี้ แล้วมีล้มลงไป ดักไว้ได้ครับจังหวะนี้เอาแล้วครับแล้วได้มา พายมาทางซ้าย สปีดโดนจิ้มครับ เอาครับแล้วพลิกได้ครับ นี่ครับโอ้โหหมายเลข17นี่จีจาร์ด สุทธิพงษ์เอกบัวนะครับ ลวงมาทางขวา แตะคืนสั้นๆแล้วได้ตั้งป้อมเปิดครับกฤตินลูกนี้ยังติดหัวเทพศิรินทร์ ทุ่มมาครับเอาตัวบังอยู่แล้วดีดลูกหลังมาเอาครับแล้วกิติลุยมา จิ้มต่อมาบังไว้ตรงนี้แล้วโอ้โหไปฟาวล์ครับ จ่ายไปติดลูกนี้ครับทาวิน ยังเบียดแล้วดูครับโดนฉกได้ตรงนี้ขึ้นมา4คนแล้วป้ายออกขวามาครับวัดทองสำลิดหมายเลข7มาแต่ว่าเทพศิรินถึงก่อน2-3 ครั้ง ตรงนี้เปิดเข้ามาครับหน้าประตูเก็บบอลลงได้แล้วพยายามจะพลิกเล่นแล้วซัดด้วยขวายังติดครับ แล้วอีกทีครับได้ยิงลูกนี้มารับสบายครับนิติกร อชิรวัตรครับเข้าไปตรงกลาง แล้วลูกนี้ พยายามจะแย่งคืนครับแล้วธนเศรษฐ์โอ้โหนี่ครับเจอหมายเลข4ธาดาใหญ่กว่าครับ ซัดยาวขึ้นมา เก็บเล่นได้ครับ คาทวิตแล้วให้มากิตินี่ครับเจออีกแล้วครับพีรพัฒน์ แล้วล้มลงไปคราวนี้โอ้โหเลยครับเสียฟรีคิก สุริพงษ์ปั่น มาแต่ว่าไม่มีปัญหาครับนิติกร เรียกมาทางซ้ายครับ อาชิรวัตร ให้ขึ้นมา แล้วข้ามหลอกลูกนี้มาโดนเคลียร์ออกมา แต่อ้อมลูกนี้สวยแล้วยิงไกลโอ้โหข้ามคานครับ นี่ครับ เป็น ตุลยพัฒน์นะครับ ตอนนี้หลอกสวยครับแล้วพาขึ้นมาให้มาตรงกลางล้นมาตรงนี้ชิงออกขวามาแล้วครับวัดทองสำลิดครับ ได้บอลอยู่ที่สุทธิพงษ์เอกบัวโยกสุทธิพงษ์โดนจิ้มสุทธิพงษ์จะไปได้แล้วปาดมาตรงนี้เสาแรกโอ้โหเอาชนเสาโอ้โหไม่ได้กิติศักดิ์โดนจิ้มโอ้โหนี่ครับรอดไปครับสำหรับเทพศิรินทร์ เปิดยาวครับธาดา เอาแล้วล้มลงไปเกี่ยวโดนหลุดเดียวแล้วแปติดเซฟโอ้โหนี่ครับ ยังไงครับคืนยังพยายามจะแล้วพลิก ออกทางซ้ายกิติศักดิ์ ดึงกลับหลัง โอ้โหเทพศิรินทร์เกือบเสียประตูอีกแล้วครับดีที่ว่าติดเซฟ นิติกรและลูกนี้แฮนด์บอลเอาแล้วเสียบอลให้เทพศิรินทร์ตัดได้ บอลมาตุลยพัฒน์มอง ออกมาที่ธนพัฒน์คืนมาที่ตุลยพัฒน์จับบอลแรกยาว นี่ครับ แล้วหัวทิ้ง แต่หลบลูกนี้ได้สวยครับ อาชิรวัตรแล้วโดนเสียบลูกนี้ข้างหลังเอาแล้วตรงนี้ครับได้ฟรีคิก เอาครับแล้วลูกนี้โอ้โหแต่ว่าไม่ผ่านมือครับธนกฤษ แปทิ้งขึ้นมาครับเอาครับเป็นบอลสวนกลับของวัดทองสำริดแล้วให้ตรงๆขึ้นมาตรงนี้เจอกับพีรพัฒน์นี่โอ้โห ภาคทุ่มขนาดเส้นขึ้นมาเอาครับแล้วเทพศิรินได้ตุลยพัฒน์แต่ออกด้านนอกโดนขวางลูกนี้ เราตามมาเล่นจิ้มออกมาบอลยังชุลมุนอยู่หน้ากรอบเขตโทษครับวัดทองสำริด แล้วชินาทิพย์เปิดออกมายังติดครับบอล2เก็บได้เทพศิริน ธนเศรษฐ์คลึงบอลมาเองครับยังเอาตัวบังอยู่ธนเศรษฐ์ซิมเจริญ นี่ครับแล้วลูกนี้ได้เป็นเตะมุมแล้วเปิดมาเสาสองตรงนี้บอลล้นลงมา ตามมาเล่นยังได้ครับคืนกลับมาที่สรวิชัยบดีปลายจังหวะเดียวเข้าไปเสาสองแล้วยังไงครับปิ้งมาปา ติดบล็อกครับโอ้โหไม่ได้ครับเป็นตุลยพัฒน์นะครับนี่ครับ บอลเสียบแล้วตรงนี้วัดทองสำริดจะได้สวนกลับขึ้นมาเอาครับแล้วได้ป้ายออกขวาขึ้นมา2คนเทพลิน แล้วยกมาตรงนี้เอาข้ามมาแล้วเดียวหลุดตรงนี้แต่โอ้โห เอาแล้วตรงนี้กลับตัว แปะคืนแล้วแปะยังติดครับ เอาครับเกมโยนลูกนี้ บอลตกพื้นแล้วโอ้โหแต่ว่ายังเข้ามือนิติกร แล้วลูกนี้ลุยมา กรรมการปล่อยเล่นต่อครับไม่ฟาว ให้มา ซ้ายขวามีครับจับบอลแรกได้แล้วนี่ครับอชิรวัตรป้ายทางขวากรธวัฒน์ยังไงครับตั้งป้อมจับลูกนี้ยิงติดบล็อก ให้สัญญานะครับเปิดด้วยขวาโค้งมากลางประตูแล้วนี่ครับต้องออกไปตัดบอลแล้วลูกนี้ใช้เท้าโอ้โหแงะออกมาครับ แล้ววัดทองสำริดจะได้โต้กลับนี่นะครับให้ขึ้นมาทางกราบขวาแล้วโอ้โหแล้วตรงกลางนี่ขยับขึ้นมาตรงกลางนี่ครับมี2คนได้ด้วยแล้วยังไงครับล็อกเข้าซ้าย จ่ายลูกนี้หลุดมาทางกราบซ้ายครับเอาครับต้องย้อนกลับมานิดนึงกิติศักดิ์แล้วเปิดกลับมาเกี่ยวบอลเอาแล้วไปชนกันเองยิงซ้ายไปยิงติดบล็อกเทพลินเคลียร์โอ้โห เทพตัดได้พาขึ้นมาเองครับ จ่ายมาทางขวาให้กรธวัฒน์ไหลโอ้โหลูกนี้ ไม่ได้เปรียบแต่ว่าเหลี่ยมนี้จิ้มมายังติด แล้วมีการฟาวล์แล้วครับไม่ได้ครับแล้วจ่ายลูกนี้สั้นแล้วครับโดนตัดได้วัดทองสำริด ตอกส้นมาดูครับโอ้โหแล้วดูบอลสวนกลับของวัดทองสำริดนี่ครับ ตรงนี้เทพลินทำได้ดีครับคืนกลับมา ลูกนี้ยังดักไว้ได้ครับ กรธวัฒน์ อ้าวเตะมาเข้าทางวัดทองสำริด จิ้มออกมาทางซ้ายยังแหย่ไว้ได้ครับเทพศิริน ยังตามมาเล่นต่อ วัดทองสำริดคืนกลับหลังมา จ่ายไปตรงกลางเอาแล้วครับดักได้ครับชนาทิพย์ลงมาช่วยเกมรับ ตรงนี้เทพลินจะได้สวนดึงเข้าขวา บอกเพื่อนเหียนขึ้นไปครับธนเศรษฐ์ ไหลแล้วกรธวัฒน์หนุนโอ้โหลูกนี้ก็ลึกครับไปถึงธนกฤษ บอลทุ่มเร็วเลยครับเทพศิริน ตวัดขึ้นมา โดนยังเอาตัวรอดได้แล้วกรรมการนี่ครับเห็นว่าไม่ได้เปรียบให้ฟาวล์ ธดาวางโค้งไปตรงนี้แล้ว แล้วตรงนี้บอลสองเก็บได้เทพศิรินยกขึ้นหน้ามาต้องออกมาเล่นกับธนกิจใช้หัวโอ้โห วัดทองสำลิดลูกนี้เตะตามบอลกันบอลกระดอนยกขึ้นมา เอาครับแล้วก็กรรมการครับโอ้โหเป่า จบเกมคู่นี้เลยครับก็เสมอกันไป 0-0 ครับ